Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่ากันอีกเช่นเคยครับผมนะของหน้าค่าย Blackpink168 อีกแล้วเราไปซัดไฮโลไทยมาก็แตกยับแตกเยินครับผมนะบอกเลยว่าหมอไม่รับเย็บครับผมนะ <laughs> มาจัดบาคาร่าต่อครับผมนะนี่ก็เป็นคายูทอยู่นะเศษเผอิญว่าผมเติมมา 1,000 แหละแล้วไป test ดูครับผมนะมันเลยเหลือกลับมา400 <laughs> อ่ะลุยกันนะผมนะ ถ้าเกิดห้องแบบนี้นะผมไม่แนะนำให้ไหลสีใดสีหนึ่งนะผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้ roadmap คือมันมาเยอะแล้วไงเราจะไล่ตามไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ต้นเกม2แถวขึ้นเห็นไหม เปอร์เซ็นต์แดงมาเยอะอยู่แล้วถ้าไหลแดงอ่ะ โอเคครับผมนะถือว่ามีบวกแน่ มาหมายแรกครับผมนะขอฝากชีวิตไว้ที่น้ำเงินก่อนก็แล้วกันนะทุน420 <laughs> อ้าวจัดไปครับผมนะบังแรกเน้นๆโอ้โหแม่งมีลำมวยด้วยโอ้โหตูมมากครับผมนะ <laughs> คนนี้ตูมมากแต่ว่าผมต้องเบลอภาพไว้นะผู้ชมนะ FC เห็นไม่ได้ครับผมนะเดี๋ยวโดนนะผมนะ เดี๋ยวโดนจานบิน รอดไหมน้องมวยไม้แรกเอี่ยวเข้ายังไงต่อไม้ที่2อ่ะ6แต้มครับผมนะ6แต้มนี่เป็นแต้มที่ว่าเลือกไม่ได้ครับผมนะชนะก็ต้องยอมรับสวยงาม6-2แต้ม6แต้มนี่คือยอมรับชะตากรรมนะได้แต้ม6นะจะได้หรือจะเสียคุณก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะคือว่ามันไม่ให้จั่วผู้ชมนะ ถ้าแต้ม6จั่วนี่แม่งก็นับถือเคยมีนะเคยมีนะแดง ป่ะถ้าแดง6แต้มนี่เคยจั่วนะผมเคยเจออยู่หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเคยเจอนะ6แต้มจั่วเข้าบอร์ด แล้วเจอบ่อยด้วย น่าจะนานแล้วแต่ช่วงนี้ยังไม่เจอคุณผู้ชมนะ อ้าวลำมวยอีกแล้วผมเอารอดหรือเปล่าบ้างนี้ เต็มที่1ตัดนะ1ตัดลง ปึ้งเข้ามา7แต้มสวยยังไงต่ออ๋อมือยืนหน้า7ครับผมนะรอกินดีครับแบบนี้ยังไงรอดหรือเปล่า สวยงามอุ้ย7-3แต้มโอเคครับผมนะบวกอีก280เอาเล็มไปเรื่อยๆตอนนี้ก็คือว่าโรดแมพของเราเสมอมันตัดทิ้งไปแล้วคือไม่มีให้ดูในหน้ากระดานแล้วมันก็พอที่จะดูได้นะ เราจะเล่นตาม step เดิมนะผู้ชมก็คือว่าถ้าแถว1เป็นหน้าคี่แถว2เราเล่นหน้าคู่ ตอนนี้แถวที่1แถวนี้คือต้องตามน้ำเงินต่อ เพราะว่าแถวที่1เป็นแดง3น้ำเงิน1คือเป็นหน้าคี่นะ3 1เอาง่ายๆเหมือนนับเลขอะ3 1คือคี่ ส่วนแถว2เราให้เป็นน้ำเงิน2แดง2นะเหมือนนับเลขเหมือนกัน2 2เป็นคู่ที่ว่าเป็นที่ไปที่มาของผมเรียกว่าหน้าคู่กับหน้าคี่คุณผู้ชมนะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปคือมันเรียกแล้ว มันจำง่ายเอาง่ายๆเลยมันจำง่าย รอดหรือเปล่าไม้นี้น้องหมวยเปิดมา5แต้มต่อ7แต้มหลังบ้าน7แต้มยังไงจับมือไหมเพื่อนเจ้ากันไปเอาหัวล้านชนกันนะผมแบบนี้ <laughs> แต่ก็บวกมา100นะผู้ชมนะ เจ็บน้อยแต่ก็บวกอ่ะเอาดิ เฮ้ย1,200แล้วว่ะ ทุนหลักร้อยขึ้นหลักพันนี่ถือว่าแจ๋วนะผู้ชมนะ เสมอตัดเปลี่ยนหรือเปล่าวะ เป็นจุดน่าคิดนะ ขอเปลี่ยนฝั่งแล้วกันผมนะขอแดงแล้วกันมา จุดไพ่คู่จุดเสมอเงี้ยผู้ชมนะจะมองข้ามมันไม่ได้นะมันจะเป็นจุดพลิกแพลงจุดเปลี่ยนเกมเลยว่ามันจะควรไหลต่อยาวดีหรือว่ามันจะสลับยาวดีอะ จุดที่มองข้ามไม่ได้เลย เอามาดีน้องหมวยเฮ้ยหน้าสวยหน้าแปดครับผมนะป๊อกหรือเปล่าป๊อกไปป๊อกไปป๊อกไปดิสวยงามก็ไม่ดีครับอุ้ยบวกอีก340อู้แม่งตัดโดนจังหวะจริงด้วยว่ะไม้นี้คือฟุกนะ สรุปแล้วว่า1 2 3แถว1ขี้2อุ้ยแถว2ไม่รู้ว่าเสมอติดแบบนี้อ่านยากเลยเจอเสมอโรดแมพอ่ะคือไม่ต้องไปสุ่มแล้วแหละกับโรดแมพ 1,500กลับมาที่เดิมครับผม ค่อยๆเล็มไปนะผมจะถ้าเกิดว่าผมทุนน้อยสังเกตได้เลยแนวทางการวางเกม อย่างว่าทุนหลักร้อยเนี่ยพอขึ้นหลักพันปุ๊บผมจะเริ่มเบาเริ่มซอยเริ่มเบาพอมันเริ่มเป็นก้อนปุ๊บปุ๊บทีเดียวรู้เรื่องครับผมนะหมดดาก <laughs> เอาเรียบร้อยสวยงามปอกเก้าเด้งเอามาดีสวยโอ้โหก็ถือว่าบวกทุกไม้ครับผมนะ เอาดีครับ ลองหนักๆสักไม้ดูไหมวัดใจดูสักไม้เลย อุ้ยมาตอนนี้แถวหนึ่งหน้าขี้2 3 4น่าจะเป็นคู่นะ ช่วงนี้มันมาแต่แบบนี้ว่าบ่อยมากเลยคุณผู้ชมนะบ่อยมากถ้า2 3 4คู่ผมว่าแถวที่5ไม่น่ารอด เอาหมดหน้าตักดูหน่อยดีสักไม้เอา ถ้ารอดก็พอคุณผู้ชมนะคือว่าทุนหลักร้อยเอาสักหลัก 3,000 อัพก็พอแล้วแหละ จริงๆนะ1,000เดียวหรือ 2,000 ก็น่าจะพอได้แล้ว อ่ะจะรอดหรือเปล่าน้องหมวยไม้สุดท้ายเอ้าหน้า8ดีนะปอกหรือเปล่า ปอกหรือเปล่านี่ไงล่ะสวยงามโอ้โหเอาเรื่องจัดอีกแล้วปอก8 <laughs> สรุปแล้วคือว่าบวกทุกไม้อ่ะ บวกทุกไม้จริงๆครับผมนะสำหรับทุน400นะก็ถือว่าฟุกไปครับผมเนาะการเล่นก็เหมือนกันนะผมนะมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะผมก็เคยเสียเหมือนกันนะผมนะผมก็ขอตัวลาแล้วกันไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับผมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปครับไป สวัสดีครับ